ในภารกิจครั้งนี้ เราต้องเลือก เพื่อนต่างสายพันธุ์ที่ใกล้ชิดกับเรา ที่มีความสามารถสูงที่สุด นี่คือตัวอย่าง ตัวนี้เคยเป็นหัวหน้าหน่วยเก็บมะพร้าวที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีประเทศไทย เราจะเลือกให้เข้าร่วมภารกิจสำคัญนี้แทนเรา เริ่มนับถอยหลัง
สิบ เก้า แปด
พวกเราทำสำเร็จแล้วฮึมรอวันที่ยานสำรวจกลับลงมา เราจะได้รู้ว่าเขาได้เห็นอะไรแปลกๆบ้าง ไข่นุ้ย นายเห็นอะไรบ้าง รีบตรวจสอบเดี๋ยวนี้ มันอาจจะเจอเอเลี่ยนหรือ ยู เอฟ โอ หรือหลุมดำก็ได้ ตามตัวเจ้าของลิงมาเดี๋ยวนี้ ต้องให้เขาแปลให้ชัดเจน คุณต้องช่วยแปลสิ่งที่ลิงคุณมันเห็นข้างบนนั้น มันพบสิ่งผิดปกติ
ไอ้ไข่นุ้ย เห็นอะไรมั่งไม้ล่ะ เจ้าหน้าที่ พาไปบอกหัวหน้าเร็ว มันบอกว่าจรวดบินเร็ว เย็ดแม้ มองใหม่เห็น